สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะเรามาดูตรงนี้กันหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นในรายการทีวีที่นำเสนอด่างทับทิม กับน้ำตาลทรายห้ามผสมกันอันตรายมากๆด่างทับทิมคือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต เป็นสารประกอบทางเคมีที่มีสูตร เค เอ็ม เอ็น โอ โฟร์ เป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรงและมักใช้ในงานต่างๆก็ต่อไปนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะคะที่เกี่ยวกับด่างทับทิมเรามาดูนะคะด่างทับทิมเนี่ย ลักษณะที่ปรากฏนะคะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยมักปรากฏเป็นผลึกหรือเม็ดสีม่วงเข้มคุณสมบัติในการออกซิไดซ์เป็นสารออกซิแดนต์ที่ทรงพลังและสามารถทำปฏิกิริยารุนแรงกับสารต่างๆรวมถึงสารประกอบอินทรีย์ตัวรีดิวและแม้แต่โลหะบางชนิด การใช้ประโยชน์โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมีการใช้งานหลายอย่างเช่นการบำบัดน้ำใช้เพื่อขจัดสิ่งเจือปนรสและกลิ่นออกจากน้ำการใช้งานทางการแพทย์สามารถใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาผิวบางอย่างเช่นการติดเชื้อราและผิวหนังอักเสบ การใช้งานในห้องปฏิบัติการใช้เป็นสารเคมีในการทดสอบและการทดลองทางเคมีต่างๆพืชสวนสามารถใช้เพื่อควบคุมการติดเชื้อราในพืชและส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากข้อควรระวังเพื่อความปลอดภัยโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นสารออกซิไดซ์ที่แรงและควรใช้ด้วยความระมัดระวัง อาจทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตาได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันในกรณีที่จะใช้งาน น้ำตาลทรายแดงเป็นสารให้ความหวานทั่วไปที่ใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มต่างๆประกอบด้วยซูโครสซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งข้อมูลของน้ำตาลทรายมีดังนี้นะคะประเภทของน้ำตาลทรายมีหลายประเภทให้เลือกมีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลผงและน้ำเชื่อมประเภทต่างๆ เช่นน้ำเชื่อมข้าวโพดและน้ำเชื่อมเมเปิ้ลส่วนประกอบนะคะน้ำตาลประกอบไปด้วยโมเลกุลของคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนซูโครสซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของน้ำตาลประกอบด้วยโมเลกุลของกลูโคสและฟรุกโตสที่จับตัวกันปริมาณแคลอรี่น้ำตาลเป็นส่วนประกอบที่มีแคลอรี่สูงโดยให้พลังงานประมาณสี่แคลอรี่ต่อกรัมการบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากการบริโภคมากเกินไปอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และมีปัญหาต่อสุขภาพได้ น้ำตาลธรรมชาติเทียบกับน้ำตาลที่เติมนะคะ น้ำตาลธรรมชาติเกิดขึ้นตามธรรมชาติในผักผลไม้และผลิตภัณฑ์จากนม น้ำตาลที่เติมก็คือน้ำตาลที่เติมระหว่างการแปรรูปหรือการเตรียมอาหาร ขอแนะนำนะคะ ให้จำกัดการบริโภคน้ำตาลที่เพิ่มเข้าไปนะคะ ควรต้องจำกัด ทางเลือกสำหรับน้ำตาล ยังมีทางเลือกสำหรับน้ำตาลมากมาย เช่นการใช้สารให้ความหวานเทียม และสารให้ความหวานจากธรรมชาติ เช่นหญ้าหวาน น้ำผึ้ง น้ำหวาน จากหางจระเข้ ซึ่งใช้แทนน้ำตาลในผลิตภัณฑ์บางชนิด เมื่อโพแทสเซียมแมงกานีส ก็คือด่างทับทิมอะค่ะ รวมตัวกับน้ำตาล จะทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อนสูง น้ำตาลทำหน้าที่เป็นตัวรีดิว ทำให้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ออกซิไดซ์อย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยานี้สามารถนำไปสู่การปลดปล่อยความร้อนจำนวนมาก ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดเปลวไฟหรือการระเบิด ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการใช้ชุดค่าผสมนี้นะคะ ก็คือด่างทับทิมกับน้ำตาลทรายไม่ควรมาใช้ผสมกันเลย หรือใช้โดยปราศจากความรู้และมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสมก็ไม่ควรทำนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยมีความสำคัญสูงสุดเสมอ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากบอร์ดโพสจัน ดอทคอม ผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่มีความอร่อยและมีประโยชน์แบบที่เราคิดไม่ถึงกันมาก่อนนะคะ ผักกาดขาวจะเป็นผักที่มีรสชาติหวานฉ่ำ มีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะ ทานง่าย เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็นิยมกิน โดยสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ถือว่าเป็นผักยอดฮิตที่คนส่วนใหญ่ชอบทานเลยก็ว่าได้ สามารถทานได้ทั้งสดและปรุงสุกหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ผักกาดขาวเป็นผักที่มีรสชาติหวานกรอบ มีเส้นใยอาหารสูง แต่เส้นใยอาหารที่ได้รับนี้เป็นเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำ แต่กลับจะอุ้มน้ำได้เป็นอย่างดี ก็แนะนำให้ทานแบบสุกจะมีประโยชน์มากกว่า เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกและมีให้เลือกซื้อทุกฤดู นอกจากจะขายในบ้านเราแล้ว ยังสามารถปลูกเพื่อส่งขายต่างประเทศได้อีก เพราะต่างประเทศก็นิยมทานผักกาดขาวเช่นกัน และยังเอาไปแปรรูปขายได้ ประโยชน์ของผักกาดขาวช่วยให้เจริญอาหารแก้ท้องผูก บำรุงกำลัง ดับกระหาย แก้บวมน้ำ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แก้หวัด แก้เจ็บคอ แก้ไอ ขับเสมหะ ช่วยย่อย ขับปัสสาวะ แก้ท้องเสีย แผลในปาก สร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงร่างกาย ขับน้ำนม ลดความดันโลหิต กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ขับของเสียในร่างกาย กระตุ้นการทำงานของลำไส้ แก้ผิวหนังอักเสบ เสริมสร้างหลอดเลือดให้แข็งแรง ลดอาการอึดอัด แก้อาเจียนเป็นเลือด แก้ตาบอดตอนกลางคืน ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก ผักกาดนะคะ ผักกาดขาว สามารถใช้บรรเทาอาการหวัดและท้องผูก โดยใช้รากของผักกาดขาวล้างให้สะอาด ประมาณหนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำเปล่าหนึ่งลิตร ดื่มวันละสองครั้งก่อนอาหาร รสชาติจะหวานนะคะ ถ้าเป็นหวัดก็จะค่อยๆดีขึ้น ท้องผูกก็ดื่มอย่างน้อยสองวัน หรือจะต้มผักกาดขาวส่วนใบตามปกติเลยก็ได้ ทำเหมือนเมนูอาหารแต่ไม่ปรุงรสจัดนะคะ ถ้าไม่ปรุงได้ก็ยิ่งดี ใส่หอมใหญ่และขิงลงไปต้มด้วยก็ได้ จะช่วยขับเหงื่อและช่วยให้อาการหวัดและอาการท้องผูกดีขึ้น เวลาเราซื้อผักกาดขาวเนี่ยมันจะมักไม่มีรากนะคะ ดังนั้นใช้วิธีที่สองน่าจะดีกว่า ก็คือใช้ต้มอะค่ะ แต่ถ้าเป็นอาการหนักนะคะ ซึ่งอาการไม่ดีเลยเนี่ย ก็ไปพบแพทย์เถอะนะคะ ข้อแนะนำและข้อควรระวังในการทานผักกาดขาว ควรล้างน้ำให้สะอาดก่อนทานทุกครั้ง เพราะจะมีสารตกค้างที่ผักและวัชพืช และเศษดินติดอยู่เยอะ ควรทานผักกาดขาวปรุงสุกเท่านั้น ไม่ควรทานดิบ ไม่ควรทานมากเกินไป เพราะจะทำให้แน่นท้อง ท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะได้ ในผักกาดขาวมีน้ำมันมัสตาร์ด ถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆ จะเข้าไปกระตุ้นกระเพาะและลำไส้ในการเคลื่อนไหวของอาหาร ทำให้เรากินอาหารได้มากขึ้น โดยเฉพาะการกินเนื้อสัตว์ ผักกาดขาวจะเป็นผักรสหวาน ทานง่าย ผักที่หลายๆคนชอบทานกัน สามารถทำได้หลายเมนู และยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผักดอง หรือเมนูอื่นๆได้อีก เป็นอีกหนึ่งผักที่มีประโยชน์มากๆ จะต้ม ผัด แกง หรือทอดก็ได้ เด็กๆก็ชอบกิน เพราะรสชาติหวานฉ่ำเนี่ยแหละ ทานผักให้เป็นยาและชีวิตเราจะไม่เจ็บไม่ป่วยเอง แล้วก็อย่าลืมทานอาหารให้หลากหลาย ครบห้าหมู่ หมั่นออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ และสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จาก women true id dot net พักสักครู่นะคะ
เพียวแคร์ Day and Night Revital Set ชุดบำรุงหน้าใส ผิวเด้ง เซตบำรุงผิว Day Cream บำรุงผิวในตอนเช้า ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร และ Night Cream บำรุงผิวก่อนนอน ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ให้ผิวที่นุ่มชุ่มชื่น และปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอย ด้วยสารสกัดเกสรบัวหลวง และวิตามิน เอ ผลลัพธ์จากการใช้คือได้ผิวที่ชุ่มฉ่ำ เนียนเรียบ และดูอิ่มเอิบ มีน้ำมีนวลอย่างผิวสุขภาพดี หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเพียวแคร์ บี เอส ซี ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชัน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติกกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัค คราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีอันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ก็ช่วงนี้หลายๆท่านนะคะ คงได้พบเจอที่เราเรียกว่างานขาวดำนะคะ งานขาวดำหรือที่บอกว่าไปงานศพเนี่ยค่ะ ไปงานศพแล้วได้อะไร ได้ไว้อาลัยผู้ตาย เห็นใจเจ้าภาพ กินของว่าง รับของชำร่วย ลองดูรายละเอียดนะคะ หลายๆท่านคงเคยไปร่วมงานศพมาแล้วไม่มากก็น้อย การไปร่วมงานศพมีจุดประสงค์อะไร การไปงานแต่ละครั้งเนี่ยนับไม่ถ้วน ทั้งบิดามารดาของเพื่อนร่วมงาน คนที่รู้จักเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือแม้กระทั่งกับการเป็นเจ้าภาพงานศพ การไปงานศพแต่ละครั้งนะคะ ข้อคิดที่ได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเราลองมาฟังกันนะคะ ได้มองให้เห็น อันนี้ก็คือมองเห็นหีบศพอันสวยงาม ความจริงภายในหีบนั้นมีร่างศพอันเป็นร่างกายของคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งก็มีชีวิตมีความเป็นอยู่เช่นเดียวกับเราทั้งหลาย แต่บัดนี้เหลือแต่ร่างกายที่ขาดความรู้สึกทางวิญญาณ ที่เขาใส่หีบไว้เพื่อรอเผาตามธรรมเนียม อันนี้ถือเป็นเครื่องเตือนจิตใจของเรา ถ้าเรามาเฉยๆ ไม่รู้จักคิดก็เรียกว่ามาเปล่าไปเปล่า ได้แต่บุญแต่ยังไม่ได้กุศลก็คือความฉลาด ได้แสดงน้ำใจ สิ่งแรกที่ท่านจะได้เห็นก็คือน้ำใจ เพราะอย่างน้อยท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่หลั่งน้ำใจให้กับเจ้าภาพ ที่ต้องมีความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ทำไมเราต้องไปงานศพของผู้นั้น ก็เพราะเป็นความดีของท่านผู้จากไปอย่างหนึ่ง ก็เพราะน้ำใจของท่านผู้อยู่อย่างหนึ่ง ถึงได้มีคำกล่าวไว้ว่า น้ำบ่อน้ำคลอง ก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ ฉะนั้นเราควรที่จะหลั่งน้ำใจ ให้กันในยามที่ประสบทุกข์ ได้เห็นเจ้าภาพ ได้เห็นเจ้าภาพหมายถึงการที่ว่าเราจากกันไปในที่ต่างๆ ก็ยังมีโอกาสได้พบปะกัน แต่การจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ย่อมไม่มีโอกาสที่จะได้พบปะกันอีก เราจึงต้องแสดงออกถึงน้ำใจให้กับท่านผู้จากไป และท่านผู้ยังอยู่ก็คือเจ้าภาพ ที่กำลังตกอยู่ในสภาวะขวัญเสีย เศร้าโศกเสียใจ แต่เมื่อได้เห็นน้ำใจจากผู้คนหลายท่านที่ไปร่วมงาน ย่อมคลายความเศร้าเสียใจลงได้ ได้เห็นไมตรี ได้เห็นไมตรีนะคะ คนที่กำลังอยู่ในสภาพของการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เมื่อได้เห็นไมตรีที่ดีจากผู้คนที่รู้จักทั้งหลาย ย่อมจะจดจำความรู้สึกที่ตัวเองได้รับน้ำใจไมตรีจากท่านได้อย่างไม่รู้จบ เมื่อถึงคราวที่เขาจะได้มีโอกาสตอบแทนน้ำใจไมตรีคืนบ้าง ไม่ว่าจะในโอกาสไหนๆ เขาก็จะทำอย่างไม่รอช้า ได้เห็นความดี ในวาระสุดท้ายของชีวิตของคนผู้หนึ่ง จะทำให้เราได้เห็นความดี คือความกตัญญูกตเวทีของญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ มีความโศกเศร้าอะไร ในท่านผู้จากไป พร้อมใจกันประกอบพิธีบุญทางศาสนา รวมถึงการบริจาคให้สาธารณกุศลต่างๆ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับท่านผู้จากไป ได้มองเห็นสัจธรรม เป็นสัจธรรมของชีวิต ข้อที่ว่าทุกคนเกิดมาล้วนมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น อย่าได้เกิดความประมาทมัวเมาหลงไหลในชีวิต ในความไม่มีโรค ในทรัพย์สมบัติที่ท่านมีอยู่ แต่จงฉุกคิดว่าเรามาวันนี้เพื่อเผาคนอื่น ในวันหนึ่งเราก็ต้องถูกเขาเผาบ้าง ได้หม่ำข้าวต้มนะคะ แล้วก็ของเลี้ยง การทำพิธีศพมักจะมีของเลี้ยงเป็นธรรมดา เพื่อเลี้ยงดูคนที่มาช่วยงาน และเลี้ยงแขกที่มางานศพ แต่การมางานศพเพื่อกินของว่าง ชื่นชม วิพากษ์วิจารณ์ของว่าง รวมถึงอาหารต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ได้ชื่นชมของชำร่วยของแจก การมางานศพเพื่อสะสมของที่ระลึก และชื่นชมของชำร่วยต่างๆ ได้รวยทางลัด คนส่วนใหญ่ที่ไปงานศพมักจะถามว่าผู้ตายอายุเท่าไหร่ และชอบตีเป็นตัวเลขต่างๆนานา บ้างก็เอาอายุคนตายไปซื้อหวย รวยไม่รู้ตัว บ้างก็หมดเนื้อหมดตัวโดยไม่รู้ตัว ได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ งานศพเป็นที่รวมของผู้คนที่มาร่วมแสดงความอาลัย บางทีผู้ตายเป็นถึงครูบาอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมือง จึงเป็นที่นัดพบของเพื่อนฝูงต่างๆ มากมาย และยังมีข้อคิดอื่นๆอีกมากนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท โกทูโน ดอท โอ อาร์ จี โดยคุณทองหยอด มหัศจรรย์รุ้งกินน้ำที่น้ำตกทีลอซู จังหวัดตากนะคะ น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความเร้นลับมหัศจรรย์ของรุ้งกินน้ำซ่อนไว้ เห็นได้ทุกเช้าในช่วงฤดูน้ำมาก น้ำตกแห่งนี้อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง มีหลายชั้นนะคะ น้ำตกเนี่ยจะตกลุดหลั่นกันลงมาจากหน้าผาสูง ผ่านโขดเขาหินปูน และก็ดงไม้เขียวขจี พลังมหัศจรรย์จากสายน้ำตกแห่งนี้ หากใครปีนขึ้นไปเที่ยวชมบริเวณน้ำตกชั้นบนสุด ในเวลาช่วงเช้าจะพบว่ามีพลังแห่งแสงที่สาดส่องผ่านละอองน้ำที่ฟุ้งกระจาย กลายเป็นสายน้ำตกงดงาม ด้วยรุ้งกินน้ำตัวโตที่พาดผ่านอย่างมหัศจรรย์ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ฤดูกาลที่ดีที่สุดปลายฤดูฝน ราวเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน จุดชมวิวที่ดีที่สุดก็คือหน้าน้ำตกชั้นบนสุด ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจาก สิบสอง เดือน เจ็ดดาว เก้าตะวัน มหัศจรรย์เมืองไทยต้องไปสัมผัสของททท.ค่ะ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์ Major Group แล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บ ใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V บี เอส ซี Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บี เอส ซี รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด